เรียนรู้กับเราได้ทุกวันทางช่องสนุกเรียนรู้ เพียงกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดการเรียนรู้ดีๆในคลิปต่อไปแล้วล่ะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้เราจะมาพูดคุยในเรื่องของทะเบียนพาณิชย์กันบ้างนะครับซึ่งในคลิปนี้เนี่ยเป็นประเด็นข้อสงสัยสำหรับผู้ค้าที่เป็นหาบเร่แผงลอยนะครับสอบถามว่า จะต้องจดทะเบียนพาณิชย์หรือไม่อย่างไรนะครับ คำตอบในเรื่องนี้นะครับในกรณีของหาบเร่แผงลอยเนี่ยไม่อยู่ภายใต้บทบัญญัติของพระราชบัญญัติทะเบียนพาณิชย์ตามมาตรา 7จึงไม่ต้องจดทะเบียนพาณิชย์นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นผู้ค้าที่เป็นผู้ค้าหาบเร่แผงลอยท่านไม่ต้องจดทะเบียนพาณิชย์นะครับ สำหรับในคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์พอสมควรเดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสารและเรียนรู้ในเรื่องอื่นๆกันในคลิปหน้านะครับสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ